ครับ สวัสดีครับ ตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็มีงานเสร็จออกมาอีก สาม ชุด จริงๆ สี่ นะครับ มี Serpico เอส อี เก้าแปด ด้วย แต่ว่าที่เต็มละนะ ก็มีวิกเตอร์ครับ ปี เก้าห้า นะครับ สีดำนี่ครับในตัวงานก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ถังน้ำมันก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวล้างเคลือบกันสนิมนะครับ เพราะลูกค้าสั่งล้างเคลือบกันสนิมด้วย แล้วก็มี ถังคาวาซากิบอสนะครับทำสีถังใบเดียว แล้วก็เดี๋ยวล้างเคลือบกันสนิมเช่นกันอันนี้ เช็ครั่วไปเรียบร้อย แล้วก็มีงานสั่งเบิกชุดสีเซอร์ติโก้นะครับ เป็นน้ำเงินเก้าหก เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นอากาศแบบเชื่อมติดกันนะครับ แบบนี้จะใส่ค่อนข้างสนิท ครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซินทนเคมีได้ สวัสดีครับ